สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีสมัครก็มีดังนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกนะคะให้ใส่อีเมลของเรานะคะ อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ ให้ใส่รหัสผ่านของเรานะคะ ให้ตั้งรหัสผ่านนะคะ จะเป็นตัวเลข 6 ตัวถึง 10 ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเลขผสมกับอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋า Litecoin นะคะ ก็คือที่อยู่เหรียญ Litecoin ของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ติ๊กตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะคะบอทนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับการหาเหรียญ Litecoin นั่นเองนะคะ หาเหรียญ Litecoin ทุกๆชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะสำหรับนะคะเว็บนี้นะ ถอนเข้ากระเป๋า Bitkub นะคะ แล้วก็สตังโปรนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครอยากจะสมัคร Bitkub นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับกระเป๋านะคะสำหรับคนที่มี Bitkub และสตังโปรนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ แล้วกระเป๋าตรงนี้เอามาจากไหน เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะสำหรับ Bitkub นะคะ สมัครกระเป๋า Bitkub ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สามารถยืนยันผ่านแอปได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราไปตรงนี้นะคะ ไปที่ Wallet ของเรานะคะ จากนั้นเลื่อนนะคะ เลื่อนลงมาหาเหรียญ Litecoin นะคะ กดคำว่าฝากนะคะ จากนั้นจะขึ้นที่อยู่กระเป๋าของเรามานะคะ ให้คัดลอกตรงนี้ไปนะคะใส่ในช่องที่เราจะสมัครนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้สามารถเคลมเหรียญ Litecoin ได้ทุกชั่วโมงเลยนะคะ หน้าตาของแอปนะ ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อเราสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตัวเลขนะคะที่เขาสุ่มให้เรานะ ถ้าเราได้ตัวเลขตามนี้นะคะ เราก็จะได้ Litecoin ตามนี้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราไปเริ่มเคลมกันเลยนะคะ โดยการกดที่ตรงนี้นะคะ ฉันเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ กดไปเลย จากนั้นนะคะเขาก็จะ มีคำให้เรานะคะ โปรดคลิกแต่ละภาพที่มีเรือนะคะ เขาให้เรากดรูปภาพนะคะ ที่มีเรือนะคะ เราก็กดไปเลยนะคะ รูปไหนที่มีเรือนะคะ เราก็กดไปเลย จากนั้นก็กดคำว่าตรวจสอบนะคะ ถ้าเราผ่านแล้วมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะคะ สีเขียวนี่นะคะ เขาก็จะสุ่มนะคะ สุ่มตัวเลขให้เรานะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะตัวเลขที่เราสุ่มได้ก็นี่นะคะ ก็คือมันก็อยู่ระหว่างนี่นะคะ อยู่ระหว่างช่องแรกนี่นะคะ ก็เลยได้505นะคะ Litecoin นะคะ เราสามารถเคลมได้ทุกชั่วโมงนะคะ สำหรับนะคะ ยอดเงินเราก็กดดูที่ขีด3ขีดนี่เลยนะคะ ว่าเราได้ยอดเงินเท่าไหร่แล้วนะคะ สำหรับ เว็บเคลม Litecoin นี้นะคะ ถอนขั้นต่ำที่ 500,000 นะคะ ตรงนี้นะคะ 500,000 นะ ส่วนสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงคำว่า referral เนี่ยนะคะ จากนั้นนะก็ให้เราคัดลอกตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่มเฉพาะที่เกี่ยวกับ การเคลมบิตคอยน์นะคะ เหรียญคริปโตนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนการถอนก็คือให้เราถึงก่อนนะคะ มันก็จะมีให้เราถอนนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเราถอนที่ 500,000 ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 100,000 นะ เราก็จะได้รับจริงอยู่ที่ 400,000 นะคะ ตอนนี้ราคา Litecoin กำลังลงนะคะ เวลาเราเคลมเราก็จะได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เหมาะมากนะคะกับการที่เราจะเก็บนะคะ เก็บเหรียญ Litecoin นะ แต่ถ้าใครที่ถนัดที่จะซื้อเอาก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเงินอยู่แล้วที่อยากจะซื้อนะคะ อยากจะซื้อเหรียญ Litecoin ไว้ก็สามารถที่จะ เติมเงินนะคะ เติมเงินเข้าเว็บ Bitkub หรือว่าสตังโปรได้นะคะ จากนั้นก็ทำการซื้อนะคะ ซื้อเหรียญดิจิตอลเก็บไว้นะคะ เผื่อว่าเวลามันขึ้นเราก็สามารถที่จะ ขายได้เลยนะคะ ตอนนี้ Litecoin อยู่ที่ราคา 4,464 นะคะ สำหรับสมาชิกคนไหนนะที่สนใจนะคะ อยากจะ ทำเกี่ยวกับพวก เว็บเคลม Litecoin นะคะ ก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนมือใหม่นะ ต้องสมัครกระเป๋า Bitkub หรือว่าสตังโปรนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บเหรียญพวกคริปโตต่างๆนะคะ อันนี้เข้ากระเป๋า Bitkub หรือสตังโปรโดยตรงเลยนะคะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าใครอยากจะสมัครสตัง Bitkub นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัคร Bitkub ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครที่อยาก จะ เคลม Litecoin นะคะ เว็บนี้นะ เดี๋ยวแอดจะ ให้ลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ลองเข้ามาทำดูนะคะ อันนี้ถอนได้จริงนะคะ มีสมาชิกทำแล้วถอนได้จริงนะคะ แอดก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปมาแนะนำสมาชิกนะคะ การทำงานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อเราเคลมไปแล้วครั้งหนึ่ง เราก็รอต่อไปอีก1ชั่วโมงนะคะ เราก็มากดเคลมได้เรื่อยๆนะ ทุกชั่วโมงนะคะ ถ้าตรงนี้เรา กดสุ่มแล้วเราได้ตัวเลข 10,000 นะคะ เราก็ได้รับ Litecoin นะคะ1เหรียญกว่าเลยนะคะ 1เหรียญกว่านี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของเรานะคะ บางคนก็ได้น้อยได้มากนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครที่ลิงก์ใต้คลิป แล้วก็มาศึกษารายละเอียดดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะ ที่กำลังเก็บเหรียญคริปโต เหรียญ Litecoin อยู่นะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ จะเข้าใจนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ